ศูนย์แปด ทำไมคุณถึง ย้ายของแบบนี้ คุณได้ถามความเห็นของผมก่อนหรือเปล่า ก่อนที่คุณจะลงมือ
ขออภัยค่ะดิฉันไม่ได้ถามเลย
วินัยซาม
เฮ้ยตรงนี้มันมีปัญหาอะไรกันวะ
ศูนย์หก
ไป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 แล้วหลังไปหลัง
นำของจากครัวออกหนึ่งประเด็น ประเด็นที่สองของที่นำออกเป็นของมีคม ประเด็นที่สาม โกหก
เฮ้ยต้องเป็นของไปเก็บในครัวให้นะ
วินัยซาม
ไม่ได้โกหกฉันไม่รู้จริง
ไปได้ไหม
ทำอะไรเธอนะทำอะไรเธอ
เดี๋ยวเดี๋ยวกันกันผู้หญิงไว้ก่อน
อยากจะเป็นฮีโร่บ้างหรือเปล่า
กัน
ใจเย็นไว้ใครอยากจะเป็นฮีโร่สุดท้ายมันก็เป็นได้แค่
ใครใครพูดใครพูดพูด
ผมฝากนำสามหมายเลขขึ้นไปด้วย
โรมันใจเย็นโรมัน
น้ำน้ำ
เอาชื่อบอกชื่อกูอีกใครไม่ได้
ฉันยัดกระเป๋าเธอเอง
แล้วจะเราหอบน้ำ
สบู่ เราที่พื้นพวกนายไม่ถอดเสื้อถอดอะไรเก็บใส่ตู้ก่อนเหรอ
เปิดไฟได้ฉันมองไม่เห็นตัวเอง ทดสอบว่ะ
นายจะไม่
เกมไปแล้ว
จริงเหรอ
ไอ้ศูนย์หกเกมไปแล้ว
อ๋อใช่ศูนย์หกมันเกมไปแล้วน่ะ
บอกแล้วอย่าไปอยู่กันนะซื้อเหล็กแล้วสลิงแตกนั่นแหละ
เอา
ปาจริง
งั้นเราก็อยู่ต่อกันดีกว่า
คนต้องอาบน้ำทีเดียวกันแล้วล่ะ
อ้าวมั่วๆกันแล้ว
เข้าคิว
เวเนอร์
ใช่ไหม
อุ้ยสบู่
ไอ้อย่ามองแค่อย่างนั้นดูเพื่อน
เรา ต้องใช้ทีเดียวกันจริงเหรอ
ให้ทำยังไงอ่ะพอดีท่อมันต่อไม่ถึงอ่ะมันได้แค่ทีเดียวอ่ะ สุตะ นายอยากไปอยู่ นายอยากไปอยู่ตรงกลางหรือเปล่า
อาบน้ำอาบน้ำ
ไม่
ยังไม่ได้อาบ
อาบน้ำ
แม่งเอ้ยสบู่ยังติดหัวอยู่เลย
อันอันวางกองไว้นะ
โอเคเยี่ยม
คุณแม่งไม่ได้เข้าขั้นความปกติเลยศูนย์แปด
เจออะไรกันนะ
คุณทำอะไร
รู้ใช่ไหม
เฮ้ย
สำหรับทุกคนนะครับ
ขอให้ฉัน
พรุ่งนี้มีงานต้องทำต่อ
แต่ฉันพยายาม
นอนได้ก็นอน ถ้าไม่นอน
อย่างเร็วที่สุดและซื่อสัตย์
มีอย่างอื่นให้ทำ นะครับ
อยากรู้ครับอยากรู้อยากรู้จังเลย
เฮ้ยใครพูดวะ
คุณพบ
เฮ้ยใครพูด
คุณจะไปช่วยเหลือ
คนดูถูก
ท้าทาย
หากว่าคุณเป็นใครคุณจะยอมตายเพื่อช่วยเหลือช่วยเหลือ
ใครเป็นคนพูดครับ ไม่งั้นโดนหมด
หากว่าคนที่คุณรักภาคในคนของคุณ คุณจะ
คนออกมายืนหน้าห้อง ทั้งหมดเลย
นับถึง
เชิญเข้าห้องพัก
ไม่เป็นไรใช่ไหม
พูดเองผมพูดเองผมพูดเองอย่าทำร้ายเพื่อนผมอย่าทำร้ายเพื่อนผม
เรามีเรื่องอะ
หมายเลข
อะไรเหรอ
ศูนย์สี่
พวกผู้ชายเขาตีน
ยอมยอมหมายเลขหนึ่งสองนะ
เป็นอะไรไหมอ่ะเธอโดนอะไรไหม
ท้าทายระบบ
เหมือน ฉันไปดูหอคอย
เอ้ยได้เหรออ๋อ
อะไรนะวะ
เกิดอะไรขึ้นนะข้างในอ่ะ
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้เราไม่รู้
เอาไปไหนกันแล้วนะเฮ้ยผู้คุมมาผู้คุมผู้คุมมาผู้คุมมาเจ้าหน้าที่มาเจ้าหน้าที่มา เจ้าหน้าที่มาเอาที เดี๋ยว
อะไรนะ
งานใกล้เสร็จแล้วไงเราก็จะได้พักแล้วไงถ้างานเสร็จ
ใช่ใช่ใช่ มีความสุขใช่
ยาหมดแล้ว
ตั้งใจทำงาน
เหลือแปลงไหนที่ยังไม่ลดมั่งเนี่ย
อย่าลืมใส่ปุ๋ยพรวนดินเช็ควัชพืชดีๆ แล้วหมายเลขหกทำไมคุณถึงถอดชุดช่างคุณอย่างนั้น
เอ๊ะ ไม่ใส่นะ
คุณเห็นเป็นผมหรือเปล่าหมายเลขเก้า
ผมผมเห็นเหมือนกันครับ
ผมไม่เห็น
ว่าหมายหมายถึงว่าผมเห็นเหมือนกันว่าเธอไม่ได้ใส่
เอาละหมายเลขหกคุณมีอะไรจะแก้ตัวหรือเปล่าผมไม่พิศวาสเรื่องผู้หญิงในขนาดนี้หรอกนะ
เออ ลอง อ่าเนี่ยเนี่ยใส่แล้ว
ใส่ยัง
ใส่แล้ว
ปกติแล้วน่ะ สงสัยฝุ่นมันเข้าตาเพียมมันหนา
เออแว่นผมก็น่าจะลายเหมือนกันต้องเช็ดซะละ
วินัยสาม
วินัยสาม
โนแลนนายกำลังจะโดนเช็คระบบสินะ
ไม่แน่ใจแต่น่าจะใช่
รับนี่ไปมันจะช่วยนายได้
โอ้
อย่างน้อยก็ไม่ต้องทนแสบ
ขอบคุณแต่ว่าโอเคช่างมันเถอะฉันจะไม่พูดถึงมัน
นายได้เลยมั้ยเหรอ
สบู่
เราแหกได้ไหม
เออบนนั้นมีปืนด้วยฉันคิดว่า
เอ้ยไอโรนไอโรนมาไอโรนมาไอโรนมา
ไปวางปัก
ครับท่านว่าไงครับท่านครับท่านว่าไงครับ
กินเสร็จแล้วยัง เฮ้ยกินเสร็จยัง
ขอโทษค่ะสักครู่ค่ะ
ฝาก นี่ลงไปในหม้อ นี่กัน
เอาไว้ในครัวใช่ไหม
โอ้ เออใช่ เป็นไม่ได้ก็เอาไขควงเอานั่นไปด้วยแล้วกันติดไปด้วยติดไปด้วยให้ได้นะ
ติดตัวไว้อะนะ โอ้ ไอ้เหี้ย ลูกจะไปยังไงอ่ะ สัตว์เอ้ย
ตอนเล็ก ตอนเล็ก ไม่ใช่หน้ากระดาษ ตอน
ขยับหน่อย
ไปทางขวาใช่ไหม
ขยับหน่อยโต๊ะมันพัง
แยกชายหญิงนะตอนเลิกแยกชายหญิง
โอเค
นี่มันลีหรือลูกลิงวะเนี่ย
เอ้ย
ตอนนี้คุณสองคนอยู่ในนั้น
ผมขอโอ้ผมปวดผมปวดขี้ มันจะรอดแล้วมันจะรอดแล้วขี้ ปวดขี้ ขอเข้าน้ำหน่อย
เสียงดังเลย
มันจะรอดแล้ว โอ้
ไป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 
โอ้
ไปแล้วนั่น
โอ้
ไม่ขี้กลางห้องอาหารอีก
โอ้ เอ้ยไม่ใช่มันห้องอาบน้ำมันไม่ผิดห้อง โอ้ย มันขี้มันขี้ ขี้แตก
ไม่มีอะไรเลย
เอาละเปิดประตูให้ผมหน่อย
นี่แผนเอาเองปะเนี่ย
ใช่แล้ว มันแล้ว
ชิวเซอร์ชิวชิว
หน้าน้องแพงอย่าขยับขยับไปแต่ครั้งเดียวฉันบอกเลยฉันลั่นไกหมดแน่
เอาเหนือ
ชิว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 
เอาเหนือมีรอย
สองสามไป
ชิวๆนะชิวๆนะ
หนึ่ง สองขยับออกมาทางซ้ายช้าๆเดี๋ยวเฮ้ย
ไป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 
โดนยิงยิง
ไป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 อย่าอย่ามัวแต่สู้อย่ามัวแต่สู้เรามีคนเจ็บเรามีคนเจ็บ
ไปเร็ว ไปเร็วเร็ว
คนบาดเจ็บอยู่ข้างหลังน่ะไปเร็วเลย
วิลเลียม
โอ้ไม่ทันแล้วไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
วิ่งวิ่งเลย
โอ้ยอย่ามาขวางฉันตุ๊ตา
มันปาไงวะเฮ้ยมันปาไม่ได้ เฮ้ยอย่าตกใจ เข้าไปเข้าไป ในนี้เหรอหรือในไหน
ฉันไม่รู้อ่ะ
ในนี้แหละคิดว่า
จะเข้าไปเข้าไปจังเลยช่วย
ฉันไป
มีตะขวานมีตะขวาน
มีอะไรเปล่าข้างบนมีอะไรเปล่า
ว่างไหมผมรบกวนช่วยผมหน่อย
ปืนใช้ปืน
ว่างหน่อยมันจะคาน
หยิบตะเกียงมาหยิบตะเกียง
กีมั่งไหม
ใช่อยากได้ครีมมากเลยกระสุนมันฝังอยู่ในมือฉันอะถ้าอยากจะเอามันออก
จากศูนย์มีแค่
ไอ้โอ้โหกลางดกเลย
เอ้ยหลบ
โอ้ยเยอะเกินไป
หลบไป
โอ้ยนั่นนั่น
เหมือนเสียงตำรวจแล้วนั่นน่ะ
ไอ้ตุ๊ตำรวจ
ฉันมา
นึกถึงเรียนเคยไหนกิน ลงตุ๊ตา
เอ้ยนะทิ้งปืนดิ
ปืนโอ้ย โอ้ย
แม่
ไม่เอ้ย
จะแผลเต็มเลย
ไหวไหม
ตาสู้
มีปืนก็หยิบของ
ฉันอยากได้ครีมมาก
เอาปืนพกไปใครยิงปืนเป็นเอาปืนพกไป
เยอะ
หนึ่ง
เฮ้ย
ทีมหรือแนบทีมหรือแนบ
เป็นที่ป้อง
จากฮอกวันเราจะเอาเฮลิคอปเตอร์ลงจอดแล้วเนื่องจากสภาพอากาศย่ำแย่ ขอถอนกำลัง
บ้านเลยนะ เอาก็กำลังหาทางเข้าอีกทางนึง
เข้าไปอ่ะ
เมเมเข้าได้อีกทาง
เข้าไป
ด้านหลังเข้าได้ด้านหลังเข้าได้
อ่าผมจะขึ้นไปชั้นสอง
อย่าแล้ว
เคยรับทราบ
รับทราบ
อย่าอยู่ใกล้หลังฉัน
ออกาทูขึ้นไปชั้นสอง
อ๋อ
สองมันอยู่ห้อง
โดนยิงโอ้
ลบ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 
กันเองนะเนี่ย
ลบหน่อยลบหน่อย
เอาโดนโดนโดน
โอ้โหแม่งมีตู้เย็นปั๊มแม่งมีตู้เย็น
ใช้ตู้เย็นเป็นที่กันกระสุนและโผล่ไปทุบหน้ามัน
โอ้
มาละ
ขอระเบิด
หมอมาเลย
คนเป็นเอาปืนแดงก่อน
ตำรวจเข้ามาห้องครัวหน่อยตำรวจ
แซมมาอยู่ฉันเดี๋ยวฉันทำแผล
ใครก็ได้ดึงกันขึ้นที
แซมอยู่ฉันเออฉันอยู่ตรงนี้แซม
มีคือมี
ไม่
ไม่รู้
เอาไปใช้
ที่หัวที่หัวตำรวจด่วนเลยคุณตำรวจ
พวก
ตายได้
เอาปืนมาใช้หยิบปืนไปหยิบปืนไป
ปืนตุ๊ตาด้วย
ตายกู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 ตายตายได้ได้
ไม่เห็นตายเลยดูนะแซมมา
หยุดวิ่งไอ้บ้านมันจะตายได้ไง
โอเคจ้ะโอเค
เร็ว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 
หัวหัวหัวหนึ่งสองสามสี่เออเออไปไปแซมมา
มือซ้ายมือซ้ายมือซ้าย
มือซ้ายมือซ้าย
เดี๋ยวนี้
เออ
ยิงไหมยิงไหม
เลยแซมยิงยิง
ที่นอนไม่ได้
ไม่มี
เฮ้ย
ไกลไหม
เออไปเลยฮ่าฮ่าหนีไปเลยทหารนักโง่
หมอปะวะเอ้ยยิงเลยล่วงไปแล้วคนที่ส่งส่งมาตายจริงไปวะมันแค่โดนไปอะ
ใส่หมวกกันมันก็ยังเฉียดหัว
มีใครเย็บแผลได้ไหมอะ
เอ้ย ตื่นตื่น โอ้ตายแล้ว
เฮ้ยลากตัวเข้าไปก่อนลากตัวเข้าไปตุ๊กตาขวางทางลงไป
โอ้โอ้
อยู่ได้ถอย
เอาเข้าไป
ไปไป
อย่านั่งขวางทางกัน
โอ้ไม่นะเฮียสตีฟฆ่ากูตายแน่เลยลบเนี่ยโอ้โหเกมสตีฟมันคนเดียวก็พอแล้วอย่าเฮ้ย
ที่หน้าอกผมอ่ะผมด้วย
ไปแล้วไปแล้วเขาที่กำบังเขาที่กำบังไหนระเบิด
มันจะปาระเบิดใส่เรา
ระเบิดจริงระเบิดจริงไฟไหม้ไฟไหม้
ยิงใส่ถังน้ำมันดีไหมเนี่ย
ย้ายย้ายที่ย้ายที่ไปเข้า เฮ้ย
ไม่รู้จริงยิงใส่ถังน้ำมันแล้ว
ออกไว้ทุกคน
โอ้ ชิบหาย
ถ้าโดนยิงมือกระสุนก็เฉี่ยวหัวด้วย
แม่งเอ้ยไม่ไหวแล้ว
เฮ้ยใครเนี่ย
แก ไอ้ชั่วตายไปซะ แม่งเอ้ย ไอ้พวกชั่ว
ยอมซะโดนนั่นแล้ว
ไม่เว้ย ไม่ยอม แกต้องตาย ตาย ตาย โอ้ โอ้ เอ้ย โอ้
แกวางวุธดีกว่าวางวุธ
ตาย
วางวุธวางวุธ
อ้าว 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 ไปไป
มีมีมี
ขึ้นรถขึ้นรถ
มีคนมาแล้วคนมาแล้วขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาสองคนด่วนสองด่วนสองที่สองที่สองที่
เอ้า
ไอ้คนขึ้นมาเดินก็ไม่ไหวยังขึ้นมา
อ๋อ อ๋ออ๋อ
โนแลน
ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
อีกทีนึงอีกทีนึงอีกทีนึง
อีกที่หนึ่งอีกที่หนึ่ง
โอ้ย
สองคนสองคนลงจากรถเลยลงจากรถสองคน ลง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 
มีใครเจ็บหนักไหมให้ผมมาดูหน่อย
โดนยิงหัวกับคอนี่ถือว่าเจ็บหนักไหม
เจ็บหนักเจ็บหนัก
ไกลไกลหัวใจ
ไกลหัวใจ พุงหาย
ไม่คุณ